โอเค โอเค มีอะไรให้ดูแซ่บๆ <laughs> รอบดึกฝนตกให้โคมให้โคม แม่ซื้อมาให้ เป็นกางเกงแบบ เมื่อแกเห็นน้องจีน้องจี <laughs> อะไรอ่ะ พูดจริงอ่ะ ตัวเท่าไหร่หรือว่า ฝากแม่ซื้อเลยตัวละ50เนี่ย คือจะพูดก็พูดเถอะนะ ไปเจอคนเจอจากที่บ้านใหม่ลักษณะแต่เย็บเป็นแบบเนี้ย ตัวเนี้ยตัว50 บาท เอ้ยไม่ใช่ว่าจะแต่งตามฉันได้นะ ฉันอยู่บ้านนะ แต่จะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ลักษณะคือขายาวมาก เป็นกางเกงแบบ ประมาณว่าแบบอยู่บ้านอ่ะ อันนี้ใส่แล้ว อันนี้ใส่แล้ว คือแบบ อยากให้ดูมากอย่างนี้เลยนะแบบ เอ้ย สักหน่อยดิ แล้วก็คือปลายขาก็จะเป็นลักษณะนี้ทบๆ ใส่แล้วคือแบบ ก็ดีอ่ะ <laughs> พุ่งๆหน่อยวะ เออใส่แล้วก็ดูโอเค เย่ ตัว สี่ มีสี่สีให้ดูสองสีก่อน ว่าเอ้ยลายมันแนว เฮ้ยลายไม่แนวเนี่ยไม่รวยใส่ไม่ได้ในฝ่ายเนี่ย ไม่รวยไม่กล้าใส่นะจ๊ะแบบเนี้ย <laughs> ก็คือแบบ มันยืดได้แบบโอ้ยหลายขุมอ่ะ ยืดแบบเนี้ย เออ ลักษณะผ้าแบบยืดหยุ่นมากเลยดิ ฮะ สนใจไหม แล้วล้างอะไรแบบ อันนี้คือซักแต่เอาขึ้นมาให้ดู พูดง่ายๆฝนมันตกอ่ะ <laughs>